โอ้ตอนนี้มาถึงแล้ว รถบรรทุกของ ของเยอะแยะเลยครับ ฮะ พึ่งหอดมาหัน มาก่อนนิดนึง เอาไปเดี๋ยวที่ไหนครับนี่
มางี้ดีกว่าเขาพาเข้าวัง
ไปทางไหนมาครับ
นู่นมาอีก
มาที่ลำเหรอ
ลัดป่าลัดดงลัดหมู่บ้านมันนี่แหละ
โอ้แล้วแคบแคบสายไฟแล้วตลอด้
โอ
แคบจ้ะ
เขา
โอ้มาเส้นนั้นเหรอครับบ้านอีลำนั่นใช่ไหม
ไฟแดงเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยหน่อยนะ
โอ้โอ้ น่าสิมาทางนี้กว่าดีกว่ามันสิไง
เดี๋ยวคุณพามากกับ <laughs>
มันว่าทางลัดมันรถหน่อย ง่ายกว่าแหละ แต่ก็มาได้เนาะ ออกมาจากโมงครับนี่
ออกมาตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่งปาดมาถึงตรงนี้ก็เกือบเที่ยงเนาะ
จะได้โยกเข้าได้ไหมเนี่ย
สิบชั่วโมงพอดี
สิบชั่วโมง
โยกเข้าได้ไหม
ได้
อ่าตอนนี้ก็ขนวัสดุ
เขาได้เอาลงก่อน
ลงก่อนนะ
นะครับย้ายมาจาก อ่าระยองเนาะ อืม
ชลบุรี
ชลบุรีชลบุรี
ชลบุรี จากชลบุรีครับ มาชมวิธีการถอยเข้าซองครับ รถหกล้อใหญ่ ก็ขน พวกตู้พวกของมาก่อนนะครับเหลือวัสดุก่อสร้างนะครับ ตัวนี้ยาวเท่าไหร่ครับ รถยาวเท่าไหร่ หกเมตรเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตร ห้าสิบหกสิบ
เฉพาะตัว ตัวนี่ใช่ไหม
รถรถเป็นหัว
โอ้สุดหัวรถเลยเจ็ดเมตรกว่านะครับ นี่
นี่วัด
เฉพาะตู้
ครับเจ็ดเมตรหกสิบ
ตู้นี่เจ็ดเมตรหกสิบ โอ้ แสดงว่าขนพวกเหล็กพวกอะไรได้สบาย
ได้
มาแล้วครับมาดูวิธีการครับ เข้าซองตรงนี้ครับ โอ้สุดยอดจริงครับ ได้สบายครับ โอ้ ใหญ่มากเลยครับตู้ สองคันเลยนะครับ ใช้เวลาสิบชั่วโมงเดินทาง มาจากชลบุรี บางละมุงเนาะ ไม่ใช่ระยองนะ เป็นชลบุรี ลืม ลืมไป เออ ผู้ใดล่ะขนซอยเนี่ย
พี่น้องมาจากกรุงเทพเนาะ
บ่ อุ้ย
พี่น้องมาจากระยอง
มาหลายหม่องเนาะ
ผมว่านี่ แปดกว่าคน
แปดเก้าคน
คนตั้งแต่
เศร้า
หกโมงบ่หกโมงแล้วว่าสี่ทุ่ม
โอ้ รถคันนี้มีอย่างแน่ขนตัวนี้แน่ ตู้
ตอนนี้มีรถคันนี้มีแต่ ของขาย
ของขาย ย้ายมาเบิด
ครับ
เบิดเรียบร้อยแล้ว พวกที่นอนหมอนมุ้ง
มีความมาหมู่มาก
อืม ตู้เย็น
รู้รู้
ตู้เสื้อผ้า
ไป
อีกคันครับ ก็จะเอาหน้าเข้ามาครับ หรือจะทำยังไง อ่า น่าจะเป็นข้างหน้า โอ้ ได้สบายครับ ได้สบายเลย สบาย สบาย สบายเลย ฝีมือมาก สุดยอด
นั่นแหละหวานเจี๊ยบ
สุดยอดมาก <laughs> เออ ล็อกอย่างดี รถขนของโดยเฉพาะเนาะ ใหญ่แฮะ ย้ายได้ทุกอย่าง นะครับ ตกตก โอ้ ทั้งทอทั้ง
มีที่นอนอ่ะ ไอ้ที่ยัดอ่ะ ที่นอนอ่ะ มันจะมันจะร่วง
ครับครับ
ก็เป็นอุปกรณ์ขายของครับ
ว่าอะไรว่าอะไร ครับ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 
ร้าน เก่งเนาะคน มาจนเบิด เต็มปูรู
เก็บบุญเลย
<laughs> เต็มปูรู ย้ายร้านครับ ย้ายมาที่นี่ครับจากชลบุรีครับ ก็จะมา ทำการก่อสร้างใหม่ นะครับสร้างใหม่ ของไม่ใช่น้อยๆนะนี่
โอ้ยเนี่ยบ่แล้ว
พวกไม้อัด พวกชั้นเนาะ ชั้น ขาย
ฟ้าเทื่ออะไรวะ รถเกี่ยวมาแล้ว โอ้ยไปไปเอาเลย
บ่อยากพากเลย
กินแท้ไป
อิ่ม ฝน พาคุ้มได้อยู่
ฮะ
คือบ่
เกี่ยวไปต้องไป
คือบ่ตกดอกเนาะ
ใช่ครับ
อดีตครับครับผม
อยากไหมปะ เอาไปไหน
เกี่ยวไปหมดเลย
ขยับไป
อืมเอาปรับไหมครับปรับไหม พนักงาน
โอ้ มันได้ไปด้วยเหรอโอ้ดีมันได้อยู่
ไปขยับไปพุ่นละ
ปรับ ย้ายใหม่ครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ลงยังไม่ได้ ปรับยังไม่เสร็จครับ เปลี่ยนแผนใหม่ ลอยจวดว่าสัตว์
ไปเลย
คุณครูอำนวยย้ายร้านมานะครับ จะมาทำ ปักหลักที่นี่นะครับที่บ้านเกิด บ้านนี้คือบ้านกระจะได้เนาะ
ครับ
บ้านกระจะ โอ้หมู่เจ็ดได้เนาะ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาไป
บ้านกระจะหมู่เจ็ดครับ ส่วนคันนั้นก็จะเป็นพวกที่นอนนะครับ พวกพัดลม
จะร่วงไหม ที่ทำได้ป่ะ ผมว่าผมให้หน่อยครับ
ระวังเด้อตก พุด อืมก็ยืนบนหนักระวังอย่าเพิ่งเอาเตยลง
นี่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 
เอาเอาข้างหลังก่อน เอาข้างหลังก่อน เออเอาข้างหลังลงมาก่อนนะเออ อ่าเปิดได้เปิดได้ ตัวนี้ต้องใส่บันไดปะ
บอก ไหนก็อยู่หน้าไปแล้ว
ปุ่นบันไดในรถขั้นหุ่นมีอยู่ครับ
นี่นี่ ในรถรถครับผมครับ
บันไดอยู่ในรถ
เอาทางลิ้นยางให้ยังอ่ะ
มันเดี๋ยวมันจะพังลงมา ให้
เฮ้ย ตัวตัวนี้มันจะเป็นบ่อย
ปุ่นแป้วบันไดอยู่ เออตัวนั้นได้
ถ้าว่าวัดนี่มันเป็นบ่อย
บันไดอยู่ในรถ ครับก็รอบันไดครับ บันไดมาขนจากข้างบนลงนะครับ โอ้สุดยอดมากครับ สองคันนะครับ หกล้อใหญ่เลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม